แล้วแซ่บอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋ามามา อืม จ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองไปสู่ผู้สุคนจ้ามาจ้าพี่น้องจ๋ามื้อนี้มาพ้อกับช่องสาวปลาพากินจ้ามามื้อนี้สาวปลาสิพามากิน อีหยังเกาะก้อยข้าวปุ้นแบบสูตรอีหยังเกาะดังใน TikTok กันนะจ๊ะสูตรพี่ดุจดิวติเพิ่นว่าเอ้า ข่อยก็เลื่อนผ่านดูหลายข่อยก็อยากลองเบิ่งคือกันล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะ มา แซ่บๆนำกันจ้ะพี่น้องจ้ะคำแรกแหกหมานเอ้า มาจ้ะพี่น้อง แซ่บอีกแล้วแซ่บอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋ามามา อืม กะ บ่ปานใดเด้พี่น้องหรือจั่งใด หรือแม่นสาวปลาเฮ็ดผิดสูตร <laughs> ผักลวกเนี่ย <laughs> แป๋วเก็บมาให้ <laughs> ผักนี่มาจากสวนนั่น หมู่เบิดเลยจ้ะพี่น้อง ต้องขอบพระคุณแม่แป๋วน้องเปียโนหลายๆ มันก็เป็นแบบ จั่งใดล่ะ หรือแม่นข้อยเฮ็ดผิดสูตรพี่น้อง หรือแม่นเจ้าของใส่น้ำตาล ฉาก เอาผ้าห่มเนี่ยนี่พี่น้องมาอัน ถ้าเอาฉากผนังสีขาวค่ะหน้าดำดำ เห็นบ่มื้อนั้น เอาฉากผ้าม่านสีชมพูก็ดำบักคัก ป๊าดเผ็ด ขนาดบักพริกตำบ่มุน เพราะว่ากินตอนสี่ทุ่มอ่ะพี่น้อง บ่กล้าตำแรง เรือนข้างๆเพิ่นสิด่า <laughs> เออจ้ะพี่น้องจ้ะ ช่วงสะ ว่าตอนสี่ทุ่ม อืม ส่วนตัวสาวปลาก็ว่า บ่ปานใดจ้ะพี่น้อง หรือว่ามันบ่ถูกปากสาวปลาหรือว่าแม่นสาวปลาเฮ็ดผิดสูตรก็บ่รู้เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะเอ้า เอาล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะแต่ว่าเมนูมื้อนี้ก็จวดจัดฟาดบึ้มแฮงจ้ะพี่น้องจ๋าจั่งใดก็ฝากกดแชร์สาวปลาแหน่เด้อจ้ากราบสวัสดีจ้า